สวัสดีค่ะ เมื่อเราพูดถึงสัตว์ป่าในทุ่งหญ้าสวรรณาหนึ่งในสัตว์ที่มีความสามารถและน่าสนใจมากมาย คือไฮยีน่า ไฮยีน่าไม่เพียงแต่จะเป็นนักล่าที่เก่งกาจ แต่ยังมีพฤติกรรมทางสังคมที่ซับซ้อน ลองมาทำความรู้จักกับพวกมันให้ลึกซึ้งกว่านี้กันค่ะ ไฮยีน่ามีลักษณะและรูปร่างโดยรวมคล้ายกับสุนัขหรือหมาป่า ซึ่งเป็นสัตว์กินเนื้อ ไฮยีน่าไม่ใช่สุนัข หากแต่เป็นสัตว์ที่อยู่ในวงที่ใกล้ชิดกับวงเสือและแมว รวมทั้งวงชะมดและอีเห็นด้วย ไฮยีน่าเป็นสัตว์ที่สามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมที่หลากหลายได้อย่างดี ทำให้พวกมันสามารถตั้งถิ่นฐานในพื้นที่ต่างๆได้ทั่วแอฟริกา และบางส่วนของเอเชีย ความสามารถในการปรับตัวนี้ เป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้ไฮยีน่ายังดำรงเผ่าพันธุ์อยู่ได้ในสภาพแวดล้อมที่ท้าทาย แม้ว่าพื้นที่ที่พวกมันอาศัยจะเต็มไปด้วยสัตว์นักล่าตัวอื่นๆ เช่น สิงโต และเสือดาว ไฮยีน่ามักอาศัยในพื้นที่เปิดโล่ง เช่นทุ่งหญ้าสวรรณา ป่าโปร่ง หรือพื้นที่แห้งแล้ง เช่น ทะเลทราย พวกมันเลือกพื้นที่เหล่านี้เนื่องจากมีทรัพยากรอาหารที่หลากหลาย ไฮยีน่าเป็นสัตว์ที่ล่าเหยื่อและกินซากสัตว์เป็นหลัก ทำให้พวกมันต้องตั้งถิ่นฐานใกล้แหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์ ไฮยีน่าสามารถหาอาหารจากสัตว์ที่พวกมันล่า หรือจากซากสัตว์ที่สัตว์นักล่าชนิดอื่นล่าและทิ้งไว้ ไฮยีน่ามักตั้งถิ่นฐานในโพรง ถ้ำใต้ดิน หรือโพรงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ โดยโพรงเหล่านี้มีความสำคัญในการป้องกันตัวไฮยีน่าและลูกอ่อนจากสัตว์นักล่าตัวอื่น รวมถึงช่วยปกป้องพวกมันจากสภาพอากาศที่รุนแรง เช่นความร้อนจัดในตอนกลางวัน และความหนาวเย็นในตอนกลางคืน ในกรณีของไฮยีน่าลายจุด ซึ่งเป็นไฮยีน่าที่อาศัยอยู่เป็นฝูงใหญ่ พวกมันมักตั้งถิ่นฐานในพื้นที่ที่มีแหล่งน้ำและเหยื่อชุกชุม เพื่อให้มีอาหารเพียงพอสำหรับสมาชิกทุกตัวในฝูง การอยู่รวมกันเป็นฝูง ทำให้ไฮยีน่าสามารถทำงานร่วมกันในการล่าเหยื่อขนาดใหญ่ และปกป้องอาณาเขตจากสัตว์นักล่าตัวอื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ การตั้งถิ่นฐานของไฮยีน่าเป็นกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับการหาอาหาร การปกป้องฝูง และการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกัน ตั้งแต่พื้นที่ที่มีทรัพยากรอาหารมากมาย อย่างทุ่งหญ้า ไปจนถึงพื้นที่แห้งแล้ง เช่นทะเลทราย โดยไฮยีน่ามักใช้โพรงใต้ดินและถ้ำเป็นที่อยู่อาศัย เพื่อความปลอดภัย ทั้งหมดนี้ทำให้ไฮยีน่าเป็นสัตว์ที่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ ในสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย ไฮยีน่ามีรูปร่างและลักษณะเฉพาะดังนี้ ไฮยีน่ามีลำตัวที่แข็งแรงและค่อนข้างใหญ่ ส่วนหัวของพวกมันใหญ่ และมีขากรรไกรที่แข็งแรงมาก ทำให้มันกัดและกินกระดูกได้อย่างง่ายดาย ขาหน้าของไฮยีน่ามีขนาดใหญ่และยาวกว่าขาหลัง ทำให้ลำตัวของพวกมันดูลาดต่ำไปด้านหลัง ขาหน้าของพวกมันแข็งแรงมาก ซึ่งช่วยให้วิ่งได้อย่างรวดเร็ว หน้าของไฮยีน่าคล้ายกับหมา พวกมันมีหูตั้งและแหลม ปากกว้าง และตาที่ดูดุร้ายและมีพลัง สีขนของไฮยีน่าขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ ไฮยีน่าลายจุด มีขนสีน้ำตาลอ่อนถึงเทาและมีจุดสีดำกระจายทั่วลำตัว ส่วนไฮยีน่าลายริ้ว มีขนสีเทาหรือน้ำตาลเข้ม และมีลายริ้วตามตัว ไฮยีน่าเป็นสัตว์ที่มีโครงสร้างสังคมที่ซับซ้อนและน่าสนใจ โดยเฉพาะไฮยีน่าลายจุด ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่มีการจัดระบบสังคมที่ไม่เหมือนกับสัตว์นักล่าอื่นๆ โดยโครงสร้างทางสังคมของไฮยีน่าลายจุดนั้นเป็นแบบสังคมที่เพศเมียเป็นใหญ่ โดยในฝูง ไฮยีน่าเพศเมียจะมีอำนาจสูงสุด เหนือกว่าเพศผู้ทุกตัว ไม่ว่าตัวนั้นจะมีอายุมากน้อยเพียงใด ไฮยีน่าอาศัยอยู่รวมกันเป็นกลุ่มที่เรียกว่า แคลน ซึ่งขนาดของแคลนสามารถมีได้ตั้งแต่ สิบ ตัวจนถึงมากกว่า แปดสิบ ตัว ขึ้นอยู่กับความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่และถิ่นที่อยู่อาศัย ภายในแคลนนี้ เพศเมียจะมีบทบาทในการนำฝูง โดยเพศเมียที่มีสถานะสูงสุดเรียกว่า ผู้นำฝูง และลูกของผู้นำฝูง จะได้รับสิทธิพิเศษ และสถานะที่สูงกว่าเพศเมียและเพศผู้ตัวอื่นๆในฝูง ความเป็นผู้นำของเพศเมีย ในฝูงไฮยีน่าลายจุดนั้น แตกต่างจากสัตว์นักล่าชนิดอื่นๆอย่างชัดเจน เพราะเพศเมียไม่เพียงมีบทบาทในการควบคุมการล่าและดูแลฝูง แต่ยังมีขนาดร่างกายที่ใหญ่และแข็งแรงกว่าเพศผู้ ทำให้มีอำนาจมากกว่าเพศผู้ ภายในแคลนของไฮยีน่าลายจุด มีลำดับชั้นทางสังคมที่ชัดเจน ซึ่งการจัดลำดับทางสังคมนี้เป็นปัจจัยสำคัญในการแบ่งอาหาร และการตัดสินใจในการทำกิจกรรมต่างๆของฝูง เช่นการเลือกพื้นที่ถิ่นที่อยู่อาศัย และการล่าเหยื่อ เพศเมียที่มีสถานะสูง ลูกของพวกมันจะได้สิทธิ์ในการเข้าถึงทรัพยากรก่อนเสมอ เช่นเพศผู้ที่มีสถานะต่ำ จะต้องรอจนกว่าเพศเมียกินอิ่มก่อนถึงจะได้กิน สิ่งนี้แสดงให้เห็นถึงความชัดเจนของระบบลำดับชั้นในฝูงไฮยีน่าลายจุด การสื่อสารเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญในโครงสร้างทางสังคมของไฮยีน่า พวกมันใช้เสียงและการแสดงออกทางกายภาพเพื่อสื่อสารกับสมาชิกในฝูง ไฮยีน่าลายจุดมีเสียงหัวเราะที่เป็นเอกลักษณ์ ซึ่งใช้เพื่อแสดงความตื่นตัวพร้อมจัดการกับเหยื่อ มันจะส่งเสียงนี้เพื่อเป็นสัญญาณเรียกรวมฝูง ให้เตรียมพร้อมในการออกล่า และยังใช้เพื่อสื่อสารกันในฝูง เพื่อบ่งบอกตำแหน่งของตนเองให้สมาชิกในฝูงรับรู้ การแสดงออกทางกายภาพเช่น การก้มตัว หรือเลียตัว เป็นวิธีหนึ่งในการบ่งบอกตำแหน่งทางสังคมของไฮยีน่าตัวนั้นๆ ในการล่าเหยื่อ ไฮยีน่ามักจะรวมตัวกันออกหาเหยื่อโดยมีตัวเมียเป็นจ่าฝูง ไฮยีน่าสามารถวิ่งได้เร็วถึง หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง นิสัยค่อนข้างดุร้าย ไฮยีน่าตัวเมียจะมีรูปร่างที่ใหญ่กว่าตัวผู้ เนื่องจากจะเป็นฝ่ายดูแลลูก เพราะตัวผู้จะทำอันตราย และกินลูกไฮยีน่าที่เกิดใหม่เป็นอาหารได้ พฤติกรรมการล่าเหยื่อของไฮยีน่ามีความหลากหลายและขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ แต่โดยทั่วไปไฮยีน่าเป็นนักล่าที่มีความสามารถ และยังเป็นสัตว์กินซากด้วย พฤติกรรมการล่าของพวกมันมีลักษณะดังนี้ ไฮยีน่าลายจุด ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่พบมากที่สุด มักจะล่าเหยื่อกันเป็นกลุ่ม พวกมันทำงานร่วมกันเป็นทีม เพื่อไล่ล่าสัตว์ที่มีขนาดใหญ่เช่น ม้าลาย ควายป่า หรือกวาง พฤติกรรมเช่นนี้ทำให้พวกมันสามารถล่าเหยื่อที่มีขนาดใหญ่กว่าตัวเองได้ โดยการใช้กำลังร่วมกันจากสมาชิกในฝูง ไฮยีน่ามีความสามารถในการวิ่งระยะไกลด้วยความเร็วปานกลาง และมีความอดทนสูงเมื่อไล่ล่าเหยื่อ พวกมันสามารถวิ่งตามเหยื่อไปได้นาน ทำให้เหยื่อเหนื่อยล้าและหมดแรง ก่อนที่ไฮยีน่าจะเข้าจู่โจม ขากรรไกรของไฮยีน่าแข็งแรงมาก ทำให้สามารถกัดและเจาะผ่านกระดูกได้อย่างง่ายดาย เมื่อจับเหยื่อได้ พวกมันสามารถกัดเหยื่อได้ลึกถึงกระดูก และกินทุกส่วนของเหยื่อ ไฮยีน่ามักจะกินซากสัตว์ที่สัตว์นักล่าอื่นๆล่าไว้ก่อนแล้ว ซึ่งเป็นพฤติกรรมในฐานะสัตว์กินซาก แม้จะเป็นนักล่าที่เก่งกาจ แต่ถ้ามีซากสัตว์อยู่แล้ว พวกมันจะเลือกกินซากแทนการล่า ไฮยีน่ามักจะมีการแย่งชิงเหยื่อกับสัตว์นักล่าอื่นๆ โดยเฉพาะสิงโต พวกมันสามารถไล่ล่าสิงโต หรือแย่งซากสัตว์จากสิงโตได้ และในบางกรณีก็เกิดการต่อสู้ระหว่างสองสายพันธุ์นี้ เพื่อแย่งเหยื่อ พฤติกรรมเหล่านี้ทำให้ไฮยีน่าเป็นนักล่าที่เก่งกาจ และมีโอกาสรอดในสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย แม้ไฮยีน่าจะมีขนาดและรูปร่างที่เล็กกว่าสิงโต แต่จะเป็นสัตว์ที่สิงโตมักจะแพ้ เพราะบางครั้งเมื่อสิงโตล่าเหยื่อได้แล้ว ไฮยีน่าจะเข้ามาก่อกวน เพื่อที่จะแย่งซากสัตว์ที่ล่าได้ จนสิงโตต้องเป็นฝ่ายล่าถอยไป ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปไฮยีน่าของเรา หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้เกี่ยวกับสัตว์ที่น่าทึ่งนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกมากมาย แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ